มีอะไรบ้าง หลุมพอเพียงคือ เห็นไหมลูก นี่คือเราปลูกหลุมเดียวแต่ได้กินทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นวิธีการปลูกหลุมพอเพียงดูสิครับข้างล่าง มีอะไรบ้างเห็นไหมผักข้างล่าง เห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยดูสิครับ ครับถ่ายรูปเอาไว้ลูก โอเค ดังนั้น ฝั่งโน้นก็มีแต่นักเรียนกลุ่มหนึ่งมาแล้วหลวงพ่อขอไว้ทุกคนก่อนนะครับ ทุกคนใส่รหัสขอบคุณขอบคุณค่ะ มองไปที่พี่ๆมาช่วยเราขอบคุณค่ะ3 2 1ขอบคุณครับโอเคลูกไป